Money Channel.
ReadAround สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงพอจะเดาได้ว่าดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะและนี่ไม่ใช่ห้องรักษาโรคทั่วๆไปนะคะแต่เป็นห้องชันสูตรค่ะ หลายคนคงจะสงสัยนะคะว่าดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่นี่ทำไมก็เพราะหนังสือเล่มนี้ค่ะเรื่องเล่าจากมีดหมอเมื่อศพพูดได้หนังสือที่จะทำให้คุณเข้าใจงานทางด้านนิติเวชศาสตร์มากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องเล่าจากมีดหมอเมื่อศพพูดได้เป็นเบื้องหลังเบื้องลึกกว่า30 ปีเหนือคมมีดในห้องผ่าศพของนายแพทย์วิสูตรฟองสิริไพบูลย์หัวหน้าภาควิชานิติเวชศาสตร์ศิริราชพยาบาลเรียบเรียงโดยสุวิมลโตนวุฒิโดยมีคุณอรสมสุทธิสาครนักเขียนสารคดีมืออาชีพมาเป็นบรรณาธิการเล่มด้วยค่ะหนังสือเล่มนี้จะเปิดห้องชันสูตรให้คุณรู้ทุกแง่มุมเริ่มตั้งแต่พาไปทำความรู้จักกับมือมีดเหตุผลที่ต้องลงมีดเดินเข้าสู่ห้องชันสูตรจนถึงวิธีการทำงานของคุณหมอนิติเวชนอกจากนั้นคุณจะได้รู้ว่างานนิติเวชนั้นมีความสำคัญและมีส่วนช่วยเรียกร้องความยุติธรรมให้กับทั้งคนเป็นและคนตายได้อย่างไร และตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ห้องชันสูตรโรงพยาบาลศิริราชแล้วค่ะแล้วถ้าจะไม่พูดคุยกับคุณหมอวิสูตรซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องหนังสือเล่มนี้ก็คงจะกระไรอยู่นะคะและตอนนี้คุณหมอก็อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามถึงที่มาของหนังสือเล่มนี้ก่อนเลยค่ะคุณหมอ
ครับที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ก็คือ
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผมได้มีมาเกี่ยวกับเรื่องของการชันสูตรพลิกศพเอ่ยการผ่าศพตรวจเอ่ย
ค่ะ
รวมทั้งการดำเนินการเกี่ยวกับงานทางด้านนิติเวชศาสตร์เอ่ยก็คิดว่ามีประสบการณ์พอสมควร
ค่ะ
ก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่างานทางด้านนิติเวชศาสตร์คืออะไร วันนี้เราก็อยากที่จะถ่ายทอดงาน
ค่ะ
ที่เราทำอยู่เนี่ยออกมาให้เป็นตัวหนังสือให้เห็นชัดๆแล้วก็ให้ความเข้าใจโดยที่มีภาษาง่ายๆที่ชาวบ้านสามารถอ่านได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับงานด้านนิติเวชศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ย เวลามีเกิดเหตุการณ์ตายมีหลายคนก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมยังต้องมีการชันสูตรด้วยหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิคะคุณหมอ
นั่น ทำไมตำรวจจึงต้องเข้ามาร่วมด้วยทำไมหมอจึงต้องเข้ามาร่วมด้วยแล้วทำไมจึงต้องมีการผ่าตรวจสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่านอาจจะมีความสงสัยอยู่เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะย่อยไอ้สิ่งเหล่านี้ออกมาให้อยู่ในรูปหนังสือที่อ่านง่ายๆนะครับแล้วเข้าใจกันทั่วๆไปผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ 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 ในหนังสือเล่มนี้คุณหมอได้บอกเอาไว้ว่างานของคุณหมอเนี่ยเป็นงานที่หาความยุติธรรมให้กับทั้งคนเป็นแล้วก็คนตายอยากให้คุณหมอขยายความตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับ เรื่องของ คนตายคงง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะคนตายพูดไม่ได้นะครับว่าทำยังไงก็ตามที่จะ ทำอย่างไรก็ตามที่จะให้เห็นว่าคนตายนั้นตายจากอะไรเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่มี
ค่ะ
ความจำเป็นหรือความจำเพาะที่เห็นได้ชัดก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวผู้ตายนั้นสามารถจะบอกได้ว่าผู้ตายนั้นตายจากอะไรเช่น
ค่ะ
คนนั้นอาจจะถูกวางยาพิษแล้วเขาตายไปตัวเขาบอกไม่ได้แต่ทำอย่างไรที่เราจะสกัดหรือว่าหายาพิษออกจากตัวเขาได้ล่ะการผ่าออกมาการผ่าศพการดู
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประกอบในกระเพาะอาหารหรือแม้กระทั่งในน้ำดีในปัสสาวะในเลือดสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะสืบค้นในการที่จะหาว่าเขาสาเหตุในการที่เขาตายคืออะไรอันนี้ก็คือเป็นส่วนของคนที่เสียชีวิตไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าในกรณีที่คนอาจจะตายไปแล้วก็ ถูกยิงเราก็จะดูวัตถุ เราก็จะดูวิถีกระสุนว่าไปยิงจากไหนไปไหนยิ่งถ้ามีวัตถุแปลกปลอมหรือหัวกระสุนค้างอยู่ในตัวเราก็พอจะบอกได้เลยว่าเอ๊ะไอ้วัตถุกระสุนนี้มันน่าที่จะเป็นปืนนะเป็นปืนอะไรล่ะนะถ้าเรามีความชำนาญหน่อยเราก็พอจะบอกได้ถ้าไม่ชำนาญเราก็เก็บ
ค่ะ
หัวกระสุนปืนนี้ไว้จากนั้นพนักงานสอบสวนก็จะมารับไปแล้วก็ไปส่งตรวจต่ออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเราถือว่าให้ความยุติธรรมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเขาคงไม่ตายฟรีแน่นะครับส่วนในกรณีของผู้ป่วยนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ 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 ซึ่งเป็นในกรณีของคนเป็นใช่ไหมคะผู้ป่วย
ชาเป็นคนเป็นเนี่ยนะครับผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายร่างกายมาถูกวางยาอย่างเช่นถูกข่มขืนกระทำชำเรามาเป็นต้นเราก็เอ๊ะจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนกระทำนะครับอาจจะผู้เสียหายบอกได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่รู้ถ้าเกิดบอกได้ก็จะชี้ตัวได้ในกรณีที่บอกได้นั้นก็อาจจะบอกในกอในขอในคอเราจะทำยังไงเราก็อาจจะต้องเก็บวัตถุพยานจากในร่างกายเขาเองนั่นเองนะอาจจะต้องตรวจภายในเขานะครับเก็บ
ค่ะ ค่ะ
วัตถุแปลกปลอมอาจจะเป็นส่วนน้ำหลังต่างๆแล้วก็มาทำการแยกแยะอาจจะตรวจถึง
ค่ะ
DNA และสามารถจะบอกได้ว่าอาจจะมีตัวอสุจิที่ค้างอยู่ในร่างกายเขาเราก็จะไปทำการแยกแยะตัวอสุจินั้นแล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอสุจินั้นเป็นของใครด้วยอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นการที่จะบอกได้ว่าให้ความเป็นธรรมกับในรายของผู้ที่ไม่ตายก็คือผู้ป่วยนั่นเอง
อา ค่ะ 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 ค่ะ
หรือในกรณีที่ผู้ป่วยเหล่านั้นได้รับการบาดเจ็บหรือได้รับการทำร้ายร่างกายมาต้องพิการไปเราก็จะต้องมีการประเมินความสูญเสียสมรรถภาพเราจะต้องมีการประเมินเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลการรักษาพยาบาลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นว่าผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องมีการเรียกร้องค่าเสียหาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในทางแพ่งและมีการฟ้องร้องทางอาญาอีกด้วย
ค่ะค่ะค่ะ
สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยู่ใน กรอบอำนาจหน้าที่ของแพทย์ทางด้านนิติเวชทั้งสิ้น
ค่ะคุณหมอคิดว่าอะไรคะคือหัวใจสำคัญของการทำงานทางด้านนิติเวช
การทำงานทางด้านนิติเวชประการสำคัญที่สุดคือจะต้อง ให้ความเป็นธรรมต้องอยากให้ความเป็นธรรมจริงๆนะครับถ้าเกิดกรณีที่ว่าเรามีใจที่ไม่จะเบี่ยงเบนไปทางใดทางหนึ่งแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะมาทำงานทางด้านนี้เลย
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาจได้เปรียบเสียเปรียบโดยเฉพาะถ้าฝ่ายที่เสียเปรียบนั้นเป็นฝ่ายที่อาจจะ โอกาสในทางสังคมน้อยอย่างเช่นเป็นคนที่มีฐานะ
น้อย
ไม่ค่อยดีนักเหล่านี้นะครับก็คงจะลำบากคงจะสู้คนที่มีฐานะดีไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดกรณีที่ไม่เป็นธรรมในสังคมได้เพราะฉะนั้นใจของผู้ที่จะทำงานด้านนี้จะต้องมีใจรักแล้วก็ต้องมีใจที่จะต้องอยากทำให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมซะก่อน
ค่ะ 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 ReadAround.